สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งขาตั้งคู่นะครับ กรณีที่เราปวดหลังนะครับ หรือว่าเราตัวเล็กยกรถไม่ไหวนะครับ ไม่สามารถที่จะตั้งขาตั้งคู่ได้นะครับ วันนี้เรามีวิธีการตั้งขาตั้งคู่แบบง่าย ๆเลยนะครับเอามาแบ่งปันนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ก็คือว่าเราอยากลด ยกขาตั้งคู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรายกไม่ไหวนะครับ ปวดหลังมากเลยนะครับ เราก็จะใช้แผ่นไม้นะครับ นี่ผมใช้แผ่นไม้ แผ่นไม้หนาประมาณนิ้วกว่าๆหรือว่าสองนิ้วนะครับ เราก็จะมารองนะครับ เอามารองตรง ขาตั้งข้างนะครับ นี่รองไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ รองเสร็จแล้วเราก็เอียงรถมานะครับ นี่เราก็จะเอียงรถปึ๊บนะครับ เอียงรถมาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ แล้วไอ้ขาตั้งมันก็จะลอยขึ้นแล้วนะครับ ขาตั้งคู่มันก็จะลอยขึ้นแล้ว เราก็เอาขาตั้งคู่ลงนะครับ พอเราเอาขาตั้งคู่ลงแล้วเราก็ปล่อยรถนะครับ นี่ปล่อยรถ นี่มันก็จะได้ขาตั้งคู่เอ่อตั้งขาตั้งคู่แบบง่าย ๆนะครับ วิธีนี้ก็คือมันจะไม่ได้ใช้แรงนะครับ ไม่ได้ใช้แรงในการยก ก็ใช้แผ่นไม้ในการช่วยนะครับ อ่าช่วย ใส่ขาตั้งคู่นะครับนี่